สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักใน channel natcha แปดสิบหก tarot นะคะ มาพบกับแม่หมอณัชชาอีกแล้วเช่นเคย วันนี้เรามาทำ topic หัวข้อที่ว่าคืนนี้เขาคิดถึงเราไหม เขาคิดถึงเราแบบไหน เขาคิดถึงอะไรในตัวเรา และถ้าเขาไม่คิดถึงล่ะ ทำไมเขาถึงไม่คิดถึง อ่ะ เรามาดูกันค่ะว่า คนที่อยู่ในใจของคุณ คนคบคนคุย คนที่เลิกลากันไป หรืออะไรก็ตามที่คุณนึกถึงอยู่กับคนคนนั้นเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ถึงคนคนนั้นของคุณกันแล้วลืมตาขึ้นมาเนาะ คุณชอบพลังงานของหินสีไหนหรือกองไพ่ชุดไหนนะคะ สะดุดใจสะดุดตาคุณมากที่สุด แล้วคุณก็เลือกในสิ่งที่คุณชอบ โอเค กองหนึ่งสีชมพู กองที่สองสีฟ้า กองที่สามสีเขียว ขอบคุณการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์น่ารัก แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวทุกวันนะคะ การดูดวงส่วนตัวแม่หมอจะเริ่มตอบไลน์ คือทักแชทตั้งแต่ตอนเช้าได้เลยนะคะ อ่า ตอบไลน์ตั้งแต่ตอนเที่ยงเป็นต้นไป แล้วก็บางครั้งก็มาตอบอีกทีหกโมง ตอบตอนเที่ยงหนึ่งครั้ง แล้วก็ตอบอีกครั้งหนึ่งตอนหกโมงนะคะ อ่า จันทร์ถึงศุกร์ดูตั้งแต่เริ่มดูตั้งแต่ หนึ่งทุ่มนะคะ จนถึงสี่ทุ่ม เป็นคิวสุดท้าย คือสี่ทุ่มเริ่มคิว เริ่มสี่ทุ่มนะคะ จะจบอยู่ที่ห้าทุ่มนะ โอเค เสาร์อาทิตย์เริ่มอยู่ที่ อ่า บ่าย บ่ายสอง จนถึง จนถึงสามทุ่มนะคะ อืม โอเค ก็ทักตามรายละเอียดนะคะ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนะคะ ตามข้อมูลที่ให้ไปเนาะ โอเค ทีนี้ก็ไปรับฟังคำทำนายได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไปกัน ไปกันนะเจ้า มาดูค่ะว่า ขอดูพลังงาน energy ของคุณ ตอนนี้คุณเป็นอย่างไร ลักษณะ energy พลังงาน energy และความสัมพันธ์ โอเค คุณ คนที่คุณคิดถึงอยู่ อ่ะ ขอที โทษ โทษที อ่ะ อยากมาหกใบ เหมือนคุณเองก็อาจจะมีการ move on หรือคุณเองก็พยายามที่จะ move on จากคนคนนี้ จากคนที่คุณนึกถึงคิดถึง อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือ move ออกจากกันจากความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ คุณอาจจะจะก้าวไปข้างหน้า อยากจะ move กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ อยู่ในช่วงของการคิดพิจารณา แต่หลายครั้งหลายคราคุณเองก็ยังตัดเขาออกจากใจคุณไม่ได้สักที จริงๆ คุณอยากจะโฟกัสในชีวิตของคุณ อยากจะโฟกัสในเรื่องของการงานในเรื่องของความสำเร็จ แต่บาง บางครั้งบางทีเหมือนคนคนนี้ก็เข้ามาตามหลอกหลอนคุณเหลือเกิน ในความรู้สึกในความคิดนะคะ โอเค ถ้าเป็นพลังงาน energy ประมาณนี้ไปต่อค่ะ ขอดูเขากันนะคะว่า เขาคิดถึงเราไหมค่ำคืนนี้ คนคนนี้นะคะ เขาคิดถึงเราไหม พวกคุณเคยเป็นคนรักกันนะ อืม เคยเป็นคนคบ คนเคยเป็นคนรัก บางคนเป็นคนในครอบครัวเป็นสามีภรรยาเลยก็มี หรือเป็นคนที่เคยอยู่ด้วยกันคบกันมาได้ระยะหนึ่ง อืม เขามีความเป็นกังวลหรือมีความ เครียดนะคะ มีความนึกถึงคุณ แต่มันเป็นมันไม่ใช่ความคิดถึงแบบในในเชิงแบบว่า ความรักมาก แต่มันเป็นความคิดถึงแบบว่า เหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะ contact ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการสื่อสารการเริ่มต้นความสำเร็จเรื่องเงินเรื่องงานอะไรประมาณนี้ หรือเรื่องของการ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการดูแล บุตรดูแลลูก ดูแลคนในครอบครัว หรืออาจจะมีอะไรที่เคลียร์กันที่ยังที่ยังเคลียร์กันเรื่องเงินเรื่องงานหรือเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ที่ยังไม่เคลียร์กันนะคะ อืม บางเป็น energy หนึ่งก็คือคิดถึงแบบว่า เขาอยากจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง แล้วอยากจะให้คุณช่วย เหมือนคุณมีมีพลังแบบคุณเป็นคนเก่งอะ คุณเป็นคนที่แบบว่าสามารถที่จะแบบ ช่วยเหลือเขาได้ในจุดของการเริ่มต้นของกิจการอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของธุรกิจหรืองานหรือช่องทางของการทำงาน อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม แล้วอ่ะ เขาเป็นอย่างไรอีก อืม เขาคิดถึงเราแบบไหนอีก เขาคิดยังไงกับเราอีก เขาคิดยังไงกับเราอ่ะ อืม เขามีความลับมากมายกับคุณ เขามีความเครียด เขาคิดว่าระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันควรจะทำอะไรในสิ่งที่มันชัดเจนหรือถูกต้องในความสัมพันธ์ หรือในความในความรักอ่ะ เขาได้ตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างเพื่อก้าวไปเกี่ยวกับชีวิตของเขามากกว่า การที่แบบว่ามาเขาไม่ได้มานั่งคิดนั่งวิตกกังวลในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแล้วนะคะ เหมือนเขาได้ตัดสินใจพยายามตัดใจตัดจบเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณกับเขามีเรื่องราวที่จบเลิกราหรือทะเลาะกันแล้วก็ทำให้กันเสียใจ ซึ่งเขาเองก็เสียใจ สิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขาเป็นเขารู้สึกว่าเขาก็เสียใจนะที่เขาทำให้คุณเจ็บ แต่เขาเองก็เสียใจเหมือนกันที่มันเกิดเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น แล้วเขาเองก็เหมือนแบบว่าเขาอยากจะ move on ในการมุ่งมั่นในเรื่องของอนาคตและก็ชีวิตของเขาแล้วนะคะ เขาได้เขาพยายามตัดใจ ลืมเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์กับความรักกับคุณแล้วนะคะ เขาโฟกัสในเรื่องของงาน บางท่านกลับไปคบกับคนรักเก่า ไปดีลกับคนรักเก่า ไปศึกษาเรียนรู้ดูใจกับคนรักเก่า หรือบางท่านก็มีคนของของเขาอยู่แล้ว กลับไปคบกลับไปคุยกลับไปอยู่ด้วยกันกับคนคนนั้นนะคะ มีการติดต่อ มีการสื่อสาร มีการกลับไป อ่า แล้วเขาเป็นอย่างไรอีกคะ อืม แต่เขาเองก็อยาก contact คุณนะ พยายามปรับพยายามอะไรหลายๆอย่างเพื่ออยาก contact คุณเขาอยาก contact คุณเพื่ออะไร เพื่อมีจุดประสงค์อะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คุณช่วยเหลือเกื้อกูลในการทำอะไรบางอย่างให้กับเขาในการเริ่มต้นเกี่ยวกับ งานเงินความสำเร็จ เนี่ยอืม แล้วความรู้สึกที่เขามีต่อเราอ่ะเขายังมีใจให้กับเราไหม เขาปลดปล่อยเราแล้วนะคะ อืม มันมันเป็นความกังวลถ้าคิดถ้าพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ในพูดถึงเรื่องของความรัก พูดถึง passion เขาไม่มี passion แล้ว เขาไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นแล้ว แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า อยากจะคุยกันในเมื่อในในเชิงในเรื่องของธุรกิจหรือการแบบเกื้อกูลเกื้อหนุนในเรื่องของการงานการเงิน อะไรกันแบบนี้มากกว่า เขานึกถึงคุณน่ะเกี่ยวกับว่าคุณสามารถช่วยเหลือเขาได้ ในชีวิตของเขานะคะอืมมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แบบว่าเป็นความรู้สึกแบบว่าที่คิดถึงเราอยากเจอเราอยากกอดเราอยากรักเราหรืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ คือตอนเนี้ยเขาเขาแบบมุ่งมั่นในการที่จะโฟกัสกับตัวเองแล้วมุ่งมั่นไปข้างหน้า แล้วเขาก็อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของชีวิตของเขาแล้วอ่ะขอคำแนะนำให้กับคุณห้าใบค่ะ อืมคุณเป็นคนที่เก่งนะ คุณเป็นผู้หญิงที่แบบว่า มีความรู้มีความสามารถเป็นคนเก่งเป็นคนแกร่งแต่บางทีคุณก็ขังตัวเองอยู่กับเรื่องราวตรงนี้จนเกินไป จริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่กำลังจะมีโชคอะไรเข้ามาในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆขอให้คุณเปิดพลัง energy และเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะดีกว่านะคะการรอคอยหรือการนึกถึงคนคนนี้ อืม มันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากกับความสัมพันธ์ที่เป็นคู่รักในคนรักหรือ passion ความรักแล้ว แต่ถ้าคุณโฟกัสที่ตัวของคุณไม่โฟกัสที่เขาโฟกัสที่ความสามารถความเก่งของคุณการเริ่มต้นของคุณชีวิตของคุณ อย่างที่คุณคิดว่าคุณจะตั้งใจหรือทำน่ะ คุณจะสามารถประสบผลสำเร็จอันในไม่ช้านี้อันใกล้นี้พลังงานของไพ่หนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนนะคะ ถ้าคุณทำตามในสิ่งที่แม่หมอพูดนะ ในสิ่งที่แม่หมอดูนะคะ สุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับคุณนะในการตัดสินใจแม่หมอแค่ดูให้ในการเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ขอดูว่าสุดท้ายนี้เขาอยากฝากบอกอะไรเรา แป๊บหนึ่งนะคะ สุดท้ายนี้เขาอยากฝากบอกอะไรเรา รอคุณติดต่อกลับมา อืม มันอาจจะเป็นพลังงานของการอยากติดต่ออยากสื่อสารหรือพูดคุย อืม คุณหลอกฉัน พวกคุณมีเรื่องราวอะไรกันที่ทำให้เสียใจนั่นแหละ เป็นสิ่งที่บอกเหมือนคุณต้องสะสางหรือคุยกัน อืม อยากอยากใช้ชีวิตกับคุณ อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ อ่ะ ขอดูต่อ หวังว่าคุณจะเข้าใจในตัวฉันนะคะ อืม ในบางสิ่งบางอย่างอาจอยากจะใช้แต่อาจจะใช้แต่อาจจะอยู่ด้วยไม่ได้ไหมหลายๆอย่างกับบริบทที่เป็นอยู่ ขอบคุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต หยุดเพียงเท่านี้ก่อน อันนี้คือสิ่งที่เขาฝากบอกคุณนะคะ สุดท้ายแล้วขอให้คุณโชคดีกับความรักกับความสัมพันธ์นี้ เราได้รู้แล้วเนาะว่าเขาเป็นอย่างไรคิดอย่างไร โอเค ขอให้คุณโชคดีค่ะ จากนี้ไป ขอ move on ไปกองใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือก กองสีฟ้านะคะ มาดูกันว่าพลังงาน energy ของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้ อ่าเหมือนคุณกับเขาก็เป็นนิ่งๆ ปั้นปึงต่อกันหรือเปล่า อืมเหมือนคุณเองพยายามหยุดนิ่ง ทบทวน The Hangman สิบเหรียญ พยายามคิดถึงเรื่องของการงาน เรื่องของการเงิน เรื่องความสุขของครอบครัวมากกว่า ในเวลาขณะนี้ แต่คุณเองก็มีความกังวลในเรื่องของเขาบ้างในบางครั้งเนาะ อืม ยังมีความคิดถึงนึกถึงในคนที่คุณถามถึงนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราวที่แบบว่ามีปัญหากันหรือจบกันหรือเลิกรากัน อืม อาจหรืออาจจะบางคนอาจจะเป็นการที่แบบว่าจบแล้วเริ่มต้นใหม่ กลับมาเริ่มก็ต้องกันอีก หรืออาจจะมีปัญหากันบางคนก็จบไปเลยนะคะ มันเป็นพลังงานแบบนั้นนะ อืม โอเค เหมือนคุณเองก็พยายามที่จะ ตัวตนของคุณอะพยายามที่จะแบบทบทวนเรื่องราวทั้งหมดระหว่างคุณกับเขาอะว่าคนคนนี้เราเราควรที่จะให้ใจหรือเทใจไปไหม หรือเราคิดว่าเรารอเขาหรือความสัมพันธ์นี้มันมันจะไปต่อกันอย่างไร มันจะจบลงแค่นี้หรือควรจะให้โอกาสในการเริ่มต้นกันใหม่ดี มันมีความกังวล มันมีความเครียด มันมีความเหนื่อย แต่บางทีคุณเองก็อยากจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน แต่บางทีมันมันมีเรื่องนี้มากวนใจ คุณเองก็เริ่มไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่คุณเป็นนะ อ่ะ ขอดูต่อค่ะว่า แล้วเขาอะคิดถึงคุณไหมคืนนี้ อืม เหมือนเขาโฟกัสที่ตัวเขาเองนะ ในเวลาขณะเนี้ย เหมือนคุณกับเขาต้องใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจ เขาก็บางครั้งบางคราเขาก็มีความ อ่า คิดถึงคุณบ้าง คิดถึงในเรื่องของแบบว่า เหมือนเคย พวกคุณเองก็เคยมีช่วงเวลาที่ดีๆต่อกัน แต่ณคืนนี้อะ วันนี้เขาค่อนข้างที่จะคิดถึงเรื่องเครียดถึงเรื่องงาน เรื่องความสำเร็จ เรื่องของชีวิตของตัวเอง แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยคิดถึงคุณเลย เขาก็มีช่วงแบบที่เขาแบบว่าหลุดออกมาจากในเรื่องของโฟกัสเรื่องของตัวเองก็มีบ้างที่แบบนึกถึงคุณเป็นห่วง เป็นกังวลกับคุณเหมือนกันนะคะ ในสิ่งที่เขาเป็น อ่า แล้วเขาคิดถึงเราแบบไหนบ้าง เหมือนตอนเนี้ย บางสิ่งบางอย่างอ่ะเขามีเรื่องที่แบบว่าปิดบังคุณอยู่ เขาเองก็ไม่อยากจะ คำว่าปิดบังเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่เขาไม่สามารถที่จะพูดให้คุณฟังได้ หรืออาจจะปรึกษา หรืออาจจะพูดให้คุณได้รับรู้ได้ อืมเขาเองก็มีเรื่องภาระปัญหาในการแบกรับชีวิตกับสิ่งที่เขาเจอในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงินนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาอยากจะแบบว่าเหมือนให้เวลาของ กันและกันเหมือนให้คุณอะไปใช้เวใช้ ให้คุณได้ไปทบทวนชีวิตหรือไปอยู่ในส่วนของคุณก่อน ตัวเขาก็เหมือนอยากจะอยู่ใน โซนของเขาเหมือนต่างคนต่างอยู่ใน comfort zone ของใครของตัวเองอะไรประมาณเนี้ย แต่คุณกับเขาโอเคมันมี The Death เกิดขึ้นเหมือนอาจจะมีปัญหาบางท่านจบเลิกราแต่มันเหมือนการวนกลับมา ซึ่งเขาเองก็อยากจะกลับมาหาคุณนั่นแหละ ก็อยากจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แต่ยังไม่ใช่ในเวลาจังหวะนี้นะคะ อืม คือถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้น The Death เกิดขึ้นมันก็ยังไม่จบขาดถึงขนาดนั้นเหมือนพลังงานของการแบบว่าอยากเริ่มต้นอยากกลับมา แต่ตอนนี้เหมือนเขาขอเคลียร์เรื่องงาน เคลียร์เรื่องของอ่าเงินงานความสำเร็จตำแหน่งหน้าที่นะคะ เพื่อให้ชีวิตเขาแบบว่ามันมันมันอยู่ตัวหรือคงคงที่เพื่อจะผ่านวิกฤตในช่วงนี้ไปก่อน แล้วเขาอะ จะกลับมาสื่อสารเหมือนกลับมาแบบ เหมือนมีใจกลับมามีความแบบรู้สึกดีๆกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณ แต่เหมือนตอนนี้เขาอยากจะบอกคุณว่า ถ้าเขานิ่งหรือเขาแบบว่า โฟกัสที่ตัวเขาน่ะมัน คือเขาอยากให้คุณน่ะได้ได้ได้มีเวลาไปโฟกัสที่ตัวคุณเช่นเดียวกัน เหมือนถ้าเราคุยกันในช่วงเนี้ยหรือว่ามาอะไรกันมากอะค่ะมันมันมันยิ่งจะเป็นอะไรที่แบบเป็นปัญหา เพราะว่าตัวเขาเองก็มีความเครียด มีความคิดที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของเขาเช่นเดียวกันนะคะ อืม แล้วเขาเป็นอย่างไรกับเราอีก เขารู้สึกอย่างไรกับเราอีก เขาก็ยังมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่าเขาคุยด้วยแล้วเขาก็รู้สึกดี นะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาแบบว่าอย่างที่แม่หมอพูดไปว่าตอนนี้เขาขอแบบว่าเหมือนต่างคนต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองก่อนนะคะ เนี่ย อ่าพยายามทำอะไรในสิ่งที่แบบว่าเป็นจุดประสงค์ของตัวเองแล้ววันแล้วถ้าทุกอย่าง เวลาหรือสถานการณ์ทุกอย่างมันปรับมันจูนมันดีขึ้นเขาจะกลับมาติดต่อสื่อสารหรือทำมาคุยกับคุณในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเนี่ยเขายังมองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าดีสำหรับเขาอยู่เป็นคนที่แบบว่ามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า มีจิตใจดีเป็นคนที่แบบมี passion ที่สามารถที่จะสานต่อกันได้ แต่บางอย่างตอนนี้คือเขายังรู้สึกเหนื่อยแล้วก็เป็นกังวลในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงาน เหมือนเขาขอความช่วยเหลืออะไรจากใครไม่ได้ เขาต้องช่วยเหลือตัวเอง แต่เขาอ่ะก็มีจิตผูกพันกับคุณ แล้วก็คิดถึงคุณใน ในบางมุมที่แบบว่าเหมือนเขาหลุดออกจากเรื่องงานอะเหมือนเหมือนเขาพยายามเคลียร์งานเขางานเขาโอเคปุ๊บบางทีเขาคุณก็มีแวบขึ้นมาในหัวเขาเช่นเดียวกันนะ อืม นี่แหละค่ะในสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ยเพราะว่าเขายังไม่ยอมปล่อยคุณไปหรอกเขายังคิดว่าคุณอ่ะคือคนที่ใช่เป็นเขายังยังยังยึดติดยังหึงหวงถ้าเขานิ่งไปถ้าเขาเงียบไปอ่ะอย่างที่บอกคือเขาพยายามที่จะไปเคลียร์ในเรื่องของงานในเรื่องของปัญหาถ้าเขาเคลียร์ทุกอย่างจนประสบผลสำเร็จแล้วอะค่ะ วันนั้นน่ะเขาจะมาสื่อสารแล้วก็จะมาพูดในเรื่องราวที่เขาเกิดขึ้นปัญหาทั้งหมดที่เขาเกิดขึ้นแล้วจะกลับมาติดต่อสื่อสารและก็มาแสดงออกซึ่งความรักกับคุณมากขึ้นนะคะโอเคขอการขอข้อความจากเขาถึงคุณ คุณคือกำลังใจในช่วงที่ฉันท้ออืมพลังงานเขาเป็นอย่างนั้นนะอืม ไม่มีใจเหลือให้ใคร อืมพลังงาน energy เขาเป็นไม่ได้แบบมีใครอ่ะมันเป็นพลังงานแบบว่าเหนื่อยๆหนักๆเกี่ยวกับปัญหาที่มีอยู่แหละค่ะเพียงมีเราสองคน อยากอยู่เงียบๆเพื่อทบทวนว้าว ฉันคุ้นเคยตั้งแต่แรกเจอ เราใกล้กันแค่เอื้อมแต่ก็คว้าเธอมาไม่ได้อืมอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะโอเคขอให้คุณโชคดีค่ะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือกสีเขียวนะคะดูพลังงาน energy ตัวคุณในความสัมพันธ์หน่อยว่าเป็นอย่างไร ว้าว คุณกับเขาเป็นคนคบคนคุยเป็นคนที่แบบว่า กำลังดูใจกันอยู่ อาจจะมีปัญหา ในคำพูดคำจาที่ไม่เข้าใจกันก็เลยต้องไปโฟกัสที่เรื่องของตัวเองคุณโฟกัสเรื่องคุณเขาโฟกัสเรื่องเขาอืมคุณก็เลยอยากจะรู้ว่าเขาคิดถึงคุณไหม <laughs> อืมโอเคค่ะขอดูค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรเขาคิดถึงคุณไหมวันนี้ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะในวันนี้ เขายังมองว่าคุณเป็นไอดอลหรือเป็นคนที่เก่งที่แกร่งอืมเขายังมองคุณเป็นคนที่แบบว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอบอุ่นแต่ที่เขานิ่งที่เขาเงียบเหมือนเขาทบทวนเรื่องระหว่างคุณกับเขากับคำพูดคำจาที่มีปัญหาเขาอาจจะมีอีโก้ บ้าง เขาคิดว่าเขาไม่ผิด หรือเขาคิดว่าสิ่งที่เป็นปัญหากันอยู่อะ เหมือนต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ จะสามารถให้แก้ปัญหาสถานการณ์ตรงนี้ไปได้ เขาคิดถึงคุณมากๆนะ จริงๆแล้วคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่าเข้าใจเขาทุกอย่าง ชีวิตเขาเริ่มต้นอะไรได้ มีความหวัง มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ หรือ หรือมีปัญหาอะไรได้ เขาสามารถไว้วางใจหรือปรึกษาคุณได้ อืม เขา พวกที่เขานิ่งเขายังไม่ได้อยากเลิกหรือจบกับความสัมพันธ์ เขาอยากจะไปต่อนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่ เหมือนต่างฝ่ายต่างแบบว่า อ่า อยากให้ คุณน่ะก็มีความคิดเป็นของคุณ เขาก็มีความคิดเป็นของเขา ซึ่งตอนเนี้ยถ้า ถ้าคุยกันมากไป ก็ยิ่งจะแบบปะทุทำให้สถานการณ์มันรุนแรงขึ้น ฉะนั้นเขาก็เลยอยากให้คุณโฟกัสที่ตัวคุณ และเขาก็โฟกัสที่เขาก่อน แต่เขาอะยังคิดถึงและยังรักคุณอยู่ โอ้โฮ ยังพูดไม่ขาดคำ เขายังมองว่าคุณเป็นแฟน ยังเป็นเนื้อคู่ของเขา เขายังมองว่าคุณคือคนที่ใช่ ความรักนี้ ความสัมพันธ์นี้คือ เขาเองจะพัฒนาหรือพยายามจะทำอะไรเพื่อคุณมากขึ้นนับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ เขายังมองว่าคุณเป็นเนื้อคู่ แล้วก็มองว่าคุณคือคนที่จะพัฒนาไปถึงเป็นคู่ครอง ถ้า แต่สถานการณ์ที่เขานิ่งคืออยากให้คุณกับเขาได้ทบทวนนะ อืม ในเรื่องที่เป็นในเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อให้เวลาเป็นการเยียวยาและก็ตัดสิน แต่เขาอะยังรักและก็คิดถึงคุณเสมอนะคะ อ่า เขามองว่าคุณเป็นคนดีมากสำหรับเขาในเวลาขณะนี้ แต่ณตอนนี้คือ เขาเองก็เหนื่อยแล้วก็หนักกับสภาวะชีวิตของเขาที่เขาแบบว่ายังไม่มีความมั่นคง นะ เขาเหนื่อยกับงาน เขาเหนื่อยกับสิ่งที่เขาต้องพยายามผลักดันตัวเองให้มีชื่อเสียงหรือมีตำแหน่งงานที่ดีขึ้นนะคะ โอเค บางทีบางเขาก็คิดถึงแบบว่าในเรื่องของ สิบแปด บวกกับคุณด้วย นะ อืม บางวันบางคืนแบบว่า โอ๊ย นึกถึงคุณมาก โหยหาคุณมาก บางทีก็อยากลดทิฐิ อยากมาง้อ อยากมาหา อยากมาเจอคุณ แต่บางทีทิฐิแรงก็เหมือนว่า เออ เดี๋ยวทุกอย่างให้มันดีขึ้น เดี๋ยวปล่อยเวลาสักพัก เดี๋ยวจะมาง้อ เดี๋ยวจะมาคุย แต่เร็วๆนี้แหละเขาจะมาหาคุณ เพราะบางทีเขาก็แบบว่า เออ มี มีแรงปรารถนา มีแรงความต้องการน่ะ เออ ในใจของเขาอะ เออ ในสิ่งที่เป็นน่ะ โอ้ อีโก้แรงขนาดไหน สุดท้ายแล้วแบบว่า ถ้าเขาจะมาหาคุณน่ะ เหมือนคุณจะเป็นแบบว่า คือมาแบบไม่ตั้งทันตั้งตัว เป็นไปได้ไงที่ติดต่อมา เป็นไปได้ไงที่มาหา เป็นไปได้ไงที่แบบว่านั่งรถบึ่งรถขับรถมาหาเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ในสิ่งที่เป็นจะ จะมาแบบรวดเร็วฉับพลันฉับไวโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งตัว คือตั้งใจแต่ไม่ได้ตั้งตัวอะไรประมาณนี้ เกิดขึ้นแบบฉับพลันนะคะ อืม โอเค เขาคิดถึงคุณก่อนนอนทุกคืนจริงๆแล้วอ่ะ แล้วก็คิดถึงจินตนาการถึงคุณด้วย อยากกอด อยากอยู่ใกล้ อยากเก็บความ ความรู้สึกดีๆไว้ แล้วก็รักคุณมากด้วย แต่ตอนนี้เขาเหนื่อยอยู่ เขาก็เลยอยากที่จะไปเคลียร์เรื่องราวของเขากับชีวิตของเขา เดี๋ยวให้เวลา เหมือนเหมือนเวลาระยะทางอะไรประมาณนี้ค่ะในการแก้ไข เพราะว่าตอนนี้มีเรื่องภาวะของเรื่องของการเงินเข้ามา แล้วก็เรื่องของการงานที่จะต้องแบบว่าเหมือนพัฒนาพัฒนาศักยภาพความสามารถเพื่อได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น หรือรักษางานให้มีให้ให้ยังทางให้ยังได้ทำงานหรือมีการมีชีวิตที่ไปไปรอดได้ในภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ค่ะ โอเคนะ อืม ตอนนี้ถ้าเขานิ่ง ถ้าเขาอะไรไปเนี่ย คือเขาโฟกัสที่เรื่อง อนาคต แต่ก็ยังมีคุณอยู่ในหัวใจ เมื่อไหร่ที่เคลียร์หรือความสำเร็จเกิดขึ้น เขาไม่เคยลืมคุณ คุณ คุณคือแรงบันดาลใจ คุณคือกำลังใจ คุณคือคนที่แบบว่า เป็นกำลังใจทำให้เขาแบบว่าอยากจะผลักดันตัวเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อืม ตอนนี้เขากำลังแบบว่า ฮึดสู้กับชีวิตอะ เออ แล้วก็เขาเองอยากจะแบบปลดปล่อยความจน อยากจะเป็นคนที่มีตำแหน่งมีหน้าที่มีการงาน เขารอ เขาเฝ้ารอปาฏิหาริย์ เขาเฝ้ารอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ๊ย เขาบอกเลย ฉัน แม่หมอบอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณมาก แล้วเขาคิดถึงแบบว่า การอยากได้อยู่กับคุณน่ะ สองต่อสองอ่ะ อยากจะมี something กับคุณมากๆ คิดถึงคุณมากๆนะคะ อืม แต่บางทีมัน มันคิดถึงมันบางทีมันก็ทรมาน มันก็ผิดหวัง มันก็มาไม่ได้ ก็ได้แต่รอว่าจังหวะที่ดีโอกาสที่ดี ถ้าทุกอย่างเคลียร์เสร็จจะรีบมาหาคุณ โอเคค่ะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณในวันนี้ ขอดูค่ะว่า เขาอยากฝากข้อความอะไรถึงคุณ คุณทำให้ฉันนอนไม่หลับ เออ เออ ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสิน เข้าใจฉันหน่อย รักคุณจนล้นใจ ขอนอนกอดคุณแบบนี้นานๆ เปิดใจมองฉันหน่อย โอเคค่ะ ฟินๆกันไปเลย ผู้ที่เลือกกองสาม ขอให้คุณมีความสุขมากๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ